สสสสสสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่น วันนี้ผมจะมาลองเล่นนะครับ แบบเอาชีวิตรอดดูแล้วกันครับ เอาเลย คืนแรก ทำที่ ที่ครับ จะสร้างบ้านตรงไหนดีเนี่ย แต่ไม่ทราบตรงนี้แน่นอนบ้านอ่ะ จะรันทดเกิน แป๊บนึงดูดิ จะสร้างแถวไหนดีบ้านอ่ะ แถวนี้ก็โอเคอยู่ มันก็ไม่ได้แย่อะไร เมื่อกี้เหมือนตอนนี้ ตอนที่กำลังเปิดเมื่อกี้เห็นเหมือนมีลาวาด้านหลังด้วย เอาดิ ลาวาอยู่ไหนอ่ะ นี่อะไร แถวนี้แหละ มี มีนี้ด้วย แล้วก็ไม่อยากลง แถวนี้แหละดีสุดแล้ว ก็แค่นี้แหละครับ มืดจังเนี่ย เก็บดอกไม้ไปดีกว่า หาซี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  เมล็ด จะสร้างบ้านตรงไหนดี สร้างอะไรไปไหนเออสร้างอะไรดีกว่า หรือยัง สร้างหรือไม่สร้างดี เออสร้างไปตรงนี้แหละครับ เอาติดตรงนี้ดู อย่างแรกคือขายนี่ เจ้า ก็ดี ก็ดี ก็ดีเหมือนกันตกมาตรงนี้ จะได้ไม่ต้องไปหาเหมืองอะไรไกลๆใต้บ้านเลย โอเค เราเราเรามาจากรูไหนเนี่ยรูนี้ตรงนี้ โอเค ได้ผสมโพลแล้วใช่ปะ แล้วไม่เหลืออีกสามอันเหรอสร้างดาบด้วยไหม สร้างดาบด้วยเลยดีกว่า เผื่อมีไอ้อย่างเช่นไอ้พวก creeper creeper ไอ้น้องชงน้องเขียวอ่ะ เออไม้ด้วย สร้างที่ตัดเฮ้ยอะไรถูกละขวาน หรือ ขวานตัดไม้ด้วย เจอแล้วแฮะ ของในตำนาน ที่หาง่ายสุดๆ ก็ได้หลายอันอยู่โอเค อยากได้ถ่านจัง จะได้ไปเผา หินได้แก่นั่นแหละสิบสี่อืมก็พอได้อยู่โอเค ปะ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 ดินไหนวะเจอละโอเค กบไปเลยกบเกลื่อนหลักฐานไปเลย แล้วก็สร้างที่ตัดไม้อย่างไรเออเจอละ เสียงเบาก็ขออภัยนะครับตอนนี้เป็นหวัดเป็นไข้อยู่ คืนแรกก็ขอประเทาชีวิตด้วยไอตัวนี้ซะก่อนเลยใช่ไหม เดี๋ยวก็เอามาไปทำชิคเก้นเอามันไปทำชิคเก้น โอเคโอเค <laughs> มาต่อต่อเมื่อกี้ผมไปขุดนะไอ้เนี่ยหินมานะครับ เขียนได้ อยากจะทานแล้วอ่ะ จะมืดจากไหน เฮ้ยเย็นแล้วเหรอ จบคลิปแล้วได้กาเดี๋ยวค่อยมาต่อกันตอนเช้า แล้วกัน สุดเลย เดี๋ยวช่วงเช้าค่อยมาต่อกันนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ไอผมเขียว ไปละ ไปยังวะ